ก็เดี๋ยวดูหลวงพ่อท่านจะอธิบายนะครับ
มัน ต้องหัวกลม
อันนี้หลวงพ่อจะอธิบายอะไรครับผม
การเขียนขอมเนี่ย
ครับ
มันจะมีแง่มีงอนมีหนามเตย
ครับผม
การ
เดี๋ยวขอแบบทราบตั้งแต่ต้นเลยคือไม่มีความรู้เลยแง่นี่คือตรงไหนบ้างครับ
แง่ก็คือเหลี่ยม
แง่คือเหลี่ยม
แง่งอนหนามเตย
งอน
งอนก็คือความงอนของอักขระ
อ๋อ
นี่อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ยังไม่ค่อยถูก
ครับ
แง่งอนก็คือเราต้องขึ้นหัวก่อน
ครับ
กาอย่างนี้เราต้องขึ้นหัวก่อน
อืม
หัวคือความกลม กลมอย่างนี้
ครับผม
แล้วก็ตวัด เนี่ย แล้วก็ไปอย่างเงี้ย แง่งอน
อืม
หนามเตย เนี่ยอย่างนี้คือกะ
อืมครับผม
คะเนี่ยก็ต้องมีหัวต้องกลม หัวต้องคมกลม เนี่ยอย่างนี้
อืม
ต้องมีหัว ต้องมีหัวลงมา เขาถึงจะนั่น เนี่ยกะขะคะ คะก็จะมีคอควายเหมือนคอควาย เงี้ยมีง่อยมีงอน
ครับ
มีหนามเตย เงี้ย
ครับ
นี่อันนี้คือของโบราณ
อ๋อ
อืม
แต่ของปัจจุบันนี่คืออย่างเงี้ย
ครับ
คือมันก็ ถามว่าถูกไหม ก็ถูกอยู่ระดับที่เขาศึกษามา แต่มันต้องมีแง่มีงอนมีหนามเตย
อืม
เนี่ยแง่งอนนี่งอนงอนงอน หนามเตยคือต้องเป็นเหลี่ยม
อื
เนี่ย
อืม
ม
แง่งอนหนามเตยเพราะฉะนั้น พอขึ้นหัวอักขระเนี่ยต้องขึ้นให้กลม
ครับ
ให้ขึ้นให้กลมไว้ ขึ้นให้กลมไว้ มันจะเป็นเหลี่ยม
อืม
ต้องขึ้นให้กลมไว้ ขึ้นให้กลมแล้วขึ้นมาแบบ อักขระก็จะขึ้นมา มันจะเป็นแง่เป็นงอนอะ
อืม
ตัวงะอันกัน ตัวงะเราก็ต้องขึ้นหัวให้กลมก่อน ขึ้นหัวให้กลมแล้วก็ตวัดไป ตวัดไป ตวัดไปเงี้ย บางอย่างมันต้องไปดูคำเขียนของคนโบราณ
อ๋อครับ
แต่อันนี้เราก็ต้องค่อยนั่นไป
ถ้าพูดถึง
แล้วการ ฮะ
ลักษณะตัวอักษรขอมเนี่ยถ้าในประเทศไทยเนี่ยมีที่ไหนที่ว่าจะเป็นพอเป็นตัวอย่างได้ที่ว่าที่สวยๆมีไหมครับ
ผนังกำแพงวัดมีไหมครับ
ของสอธรรมภักดี
อ๋อ
หนังสือสอธรรมภักดี
อ๋อครับผม
อันนั้นจะถูก สอธรรมภักดีแต่อันนี้ก็คือก็
อืม
นี่ก็คือการ ก็เป็นอักขระทั่วๆไป
อืม
อืม
ของสอภักดีก็จะถูก อันนี้ก็ยังไม่นับว่าสวย ไม่ถูกเท่าไหร่
อืม
ถูกอักขระนี่ก็คือการเขียนแบบเขียนเป็นนะเขียนถูก แต่ถ้าเขียนให้หอมมันต้องไล่อย่างเงี้ย เนี่ยกากากีกีกูกูเกโก A O ต้องไล่อย่างเงี้ยอักขระเนี่ยไป
อืม
แต่การขึ้นก็ต้องขึ้นหัวแบบขึ้นหัวให้กลมไว้
อ๋อครับผม
ขึ้นหัวให้กลมไว้ แล้วก็ไล่อักขระไปเลย เนี่ยอย่างเขาไล่อักขระเนี่ย แม่กะ กากาเห็นไหม
อือฮึ
อย่างเงี้ย
ครับ
เออ เอาแล้วทับไป เนี่ย กากา
ครับ
กากา กาแล้วขึ้นกะ
เดี๋ยวมาจับให้
ขึ้นกะ
เดี๋ยวจะขยับกล้องตัวนี้
ต้องกะ กะ กะ
อ๋อ
กา นี่กะ นะ กา กาก็ต้องขึ้นไปอย่างนี้ นี่กะกา ก็จะไปอย่างนี้ ลักษณะเหลี่ยม ต้องมีง้อยงอนไม่น้ำเตย <coughs> กิ กิ
อืมต้องได้เหลี่ยม
ต้องมีเหลี่ยม กิกี
ครับ
กีก็อย่างเดียวกันต้องมีเล่ไม่เหลี่ยม กี นะต้องมีเล่ไม่เหลี่ยม กีนะกีกี กุ แล้วก็ต้องมีเหลี่ยมไปอย่างนี้ กุ กุก็ต้องมีเหลี่ยม กุ กู ต้องมีลักษณะว่า มันต้องเป็นเหลี่ยมอ่ะ เป็นเหลี่ยมลงไป กูกู เกก็เกเงี้ย เกเห็นไหมเป็นเหลี่ยม
ครับ
เก เก
อืม
เห็นไหม โก เนี่ย เกโกกุ้ง กุ้ง เนี่ย กุ้งก็ แล้วก็กลมๆกุ้ง เงี้ยไปเงี้ยกุ้งกิ้ง กิ้ง เหมือนกันต้องขึ้นกลมๆก่อน ไอ้นี้ก็ต้องเป็นเหลี่ยม กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้ง มันต้องมีกังกะนะ ใช่ป่ะ อันนี้อยู่ง่ายเลย กุ้งกิ้ง เนี่ย กัง กังเนี่ย กุ้งกิ้งกัง นี่กุ้งกิ้งกังกะ กุ้งกิ้งกังกะ เนี่ย กลางมันต้องมาจวงแล้วมาสรุปของเราท้ายอันนี้ไม่มี
อ๋อ
ไม่มี เขียนอย่างเงี้ยมันต้องเป็นแง่เป็นงอนเป็นหนามเตย มีแง่มีงอนมีหนามเตย
แล้วถ้าเกิดว่าเราฝึกตามเล่มนี้ไปก่อนจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ต้องเราก็จะชินแบบนี้
ซึ่งยังไม่ถูกวิธี
ตาเราก็จะชินแบบนี้ ใช่เราก็ต้องค่อยๆเขียนไปอย่างเงี้ย อันนี้คือเขาเขียนถูกนะแต่ถ้าจริงๆแต่มันต้องมีแง่มีงอน
อืม ครับ
มีแง่มีงอนมีหนามเตย
เดี๋ยวถามหลวงพ่อนิดหนึ่งอันเนี้ย ที่หน้าปกเนี่ยอันนี้ไม่ได้มาเปรียบเทียบหรืออะไรนะครับ
อ่า
เขาเขียนว่า
คัมภีร์
ตำราเรียนอักษรขอมไทย
อ่า
คือถ้าเป็นคำว่าขอมไทยเนี่ย มันถือว่าเป็นโบราณกาลหรือว่ายังไม่ใช่
คือ คำนี้เขาเขียนไทยเขาเขียนขอมเป็นภาษาไทย
อ่า อืม
เขียนขอมเป็นภาษาไทยเขาเขียนคำเนี่ยตามลาเรียนเนี่ยเขาเขียนคือเขียนขอมไทยเขียนขอมเป็นไทยเขียนไทยเป็นขอม
อืม ครับ ที่หลวงพ่อเขียนเมื่อกี้นี้คือขอมแบบยังไงครับ
อันนั้นเป็นขอมก็เป็นขอม
แท้ๆดั้งเดิมเลย
อ่า ขอมเป็นขอมโบราณเป็นขอมแบบว่าไล่ไล่ไล่สระ
อืม
กากากิกีกูกูเกงโกกุ้งปิ้งกังกะ
อืม อืมแล้วถ้าพูดถึงความแตกต่างที่หลวงพ่อว่ามีแง่มีงอน
อ่า อันนี้ไงมันต้องมีแง่มีงอน
มีหนามมีเตย
เนี่ยมันจะมีเหลี่ยมนะมีเหลี่ยม
เหลี่ยมเหลี่ยม
ของเขาไม่มีเหลี่ยมเนาะ
อื
มันไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไรมีเหมือนกันแต่มันน้อย
ม อืม
เนี่ยมันไม่มีเหลี่ยมอะไร
แล้วท่าทางพระที่เราเห็นเขียนอักขระเรียกยันต์
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย อ่า
เห็นเขียนสักยันต์
อ่า
ตามกำแพงวัดภาษาโบราณบนใบลาน
อ่า
เป็นแบบนี้หรือแบบนี้ครับ
ก็แล้วแต่ผู้เขียน
อ๋อ
ถ้าผู้เขียนเรียนมาถูกเขาก็ถ่ายทอดถูกเขียนถูก
แต่จริงๆแล้วต้องเป็นโบราณโดยแท้
ต้องมีแง่มีงอนมีหนามเตย
อืมแล้วที่เมื่อกี้หลวงพ่อบอกว่าตำราของชื่ออะไรนะก็ควรจะหามาถ้ามี
แต่ที่อาตมาเห็นเขาเขียนสวยก็คือ ของลูกสอธรรมภักดี
ฝึกอันนั้นดีกว่า
ตำราเรียนของลูกสอธรรมภักดี ลูกสอธรรมภักดีเขาจะเขียนขอมได้ถูกเป็นแบบนี้เลย
ครับ ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยจะถูก
ครับเดี๋ยวผมจะได้หาโอกาสหาตำราต่อไป
แต่ถ้าอย่างนี้ก็ แต่นี่เขาขายกันมานานแล้วอันนี้ก็ยังมีทุกภาษา
อ๋อ
ทั้งภาษาเหนือภาษาอะไร แต่อักขระเนี่ย อันนี้มันก็ยังไม่ถูกอ่ะมันก็เหมือน
ครับ
ขอมธรรมดา
อืม
ก็ดูดิใช่ไหมกะอะไรเงี้ย
ครับผม
เนี่ย
คนละอย่างนะ
มันแตกต่างกัน
ใช่ใช่
มันต้องมีแง่มีงอยมีหนามเตย อันนี้คือการถ่ายทอดจาก
อืม
เจ้าคุณประโยคเก้า
ครับผม
เจ้าคณะภาค เป็นผู้ชำนาญด้านภาษาขอม
ครับ
เขียนไทยเป็นขอมเขียนขอมเป็นไทยได้
แต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวถามหลวงพ่อนิดนึงว่า เดี๋ยวผมมีหนังสือเล่มใหม่วันนี้ก็ถือว่าเป็นการไหว้ครูเสร็จพิธีแล้ว
อ่า
ก็ อันอื่นมาก็เขียนตามได้เลย
เขียนได้
ไม่ต้องมาไหว้อีกแล้วนะครับ
ได้ได้
ครับ แล้ว เดี๋ยวถามหลวงพ่อหน่อยว่าตรงนี้คือเป็นการไหว้คือครูคือหลวงพ่อแล้วก็บอกกล่าวเทพ
อ่า ใช่แล้วอันนี้ลูกต้องเอากลับมาบูชา
ผมเตรียมมาเผื่อด้วยอันนั้นกล่าวว่าเป็นแบบเครื่องเส้นไหว้
ได้ได้
ให้เทพกิน
ได้ได้
แล้วต้องผ่านหลวงพ่อทำพิธีหรือเราไปอธิษฐานจิตได้เลย
ลูกอธิษฐานได้เลย
อธิษฐานได้เลย
ลูกอธิษฐานได้เลยว่าให้ครูบาอาจารย์นะ
พวกนี้เอาไปทำอะไรนะครับ ที่ไหว้กับหลวงพ่อนี่เอาไปทำอะไรนะครับ
อันนี้ลูกเอาไปบูชาที่บ้านนะเอาไว้ที่หิ้งบูชาที่บ้าน
อ๋อ ครับผม
เพื่อเป็นขันครู
ครับ
ขันครูแล้วก็วางตำราให้ไว้ จนกว่าที่จะ อะไรเหี่ยวแห้งไป
ครับ
อ่า
เดี๋ยวผมรบกวนหลวงพ่อ ช่วยเขียนอะไรให้เป็นมงคลกับผมหน่อยใน
นะ
ตรงนี้ก็ได้นะครับ เขียนที่เป็นอักษรขอมอะไรก็ได้ที่เป็นมงคลให้ผมหน่อยครับหลวงพ่อ แล้วก็เดี๋ยวจะขอหลวงพ่อนิดนึงคือว่ารูปที่จะมาถวายหลวงพ่อเนี่ยผมตั้งใจนะสัก2รูปนะครับ
อืม
จะให้เขียนคำภาษาบาลีข้างล่างเป็นอักษรขอมคำว่าอะไรคือสมมติว่ามีรูปหลวงพ่อครึ่งองค์ใช่ไหม
อ่า
ข้างใต้เดี๋ยวผมจะเขียนสวยๆมาด้วย
ก็เขียนคำว่า
หลวงพ่ออยากให้เขียนคำว่าอะไร
สัมมาวโร
เขียนบอกได้เลยครับ
สัมมาวโรภิกขุ
อ๋อเชิญเลยครับ
อ่า
ขอเป็นแบบอย่างนิดนึงครับ
อ่า สะ มะ มะ วะ โล อืม เนี่ยสัมมวโร ภิกขุ
เป็นบรรทัดเดียวหรือ2บรรทัดครับ
ที่จริงมันต้องต่อไปเลย
อ่ะรบกวนหลวงพ่อเขียนตรงนี้ได้ไหมครับ
เออ เดี๋ยวเขียนนี่ไปแล้วสิเอาไง
อ๋อต้องต่อกันเว้นนิดนึงหรือว่าติดกันครับ
ก็ต้องติดกันเลย
อ๋อ
เว้นหนึ่งเว้นนิดหนึ่ง
รบกวนหลวงพ่อเขียนตรงนี้ทีได้ไหม
นิดหนึ่ง
ผมจะถ่ายไปด้วย
เออ
ก้มลงมาเขียนได้ไหมครับผมจะถ่ายมือหลวงพ่อด้วย แนวนอนอันนี้ เป็นชื่อหลวงพ่อนะครับ สมวโรภิกขุ มีคำว่าสมพรไหมครับ ไม่ต้องใช่ไหมครับ
ก็ฉายาเนี่ย
อ๋อสมวโรเลย
ใช่ แต่ว่าหลวงพี่
แล้วถ้าเป็นคำบาลีสั้นๆคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นภาษาขอมพอมีไหมครับ ถ้ามีรบกวนหลวงพ่อเขียน แนวนี้เลยครับ จะใช้คำว่าอะไรดีครับ ถ้าคำว่านิพพานังปรมังสุขังเขียนเป็นภาษาขอมได้ไหมครับ
เขียนได้
หลวงพ่อตั้งตรงนี้แล้วก็มาเขียนได้ไหมครับรบกวนหน่อยนะครับผมจะดูตอนเขียนด้วยครับ หลวงพ่อชอบคำว่านิพพานังปรมังสุขังไหม หรือจะเอาคำไหนก็ได้ครับที่เป็นบาลีสั้นๆนะครับ
เขียนภาษาไทยก่อนไหม เอา
ภาษาไทยก่อนก็ได้แต่เดี๋ยวเวลาผมเขียนใต้รูปผมจะเขียนเป็นอักษรขอมเลยนะหรือว่าเอาทั้งสองภาษาเลยก็ได้นะ คนจะได้รู้นะ
เออ
เพราะว่าขอมคนไม่รู้เนาะ
เออ
สวยมาก
นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ขอบคุณหลวงพ่อมากเลยครับ ตอนนี้ สุดท้ายที่จะรบกวนหลวงพ่อคือว่า เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหลวงพ่อใหม่เอาหรือว่าจะมีแบบที่จะให้ไปวาดมีไหมครับ หรือว่าให้ถ่ายใหม่สักสองรูปสองท่า เอาไงครับแล้วแต่หลวงพ่อครับผม จะให้ผมถ่ายรูปหลวงพ่อวันนี้เลยไหมหมายถึงว่าณปัจจุบัน
ก็ได้
หรือว่าจะเอาหน้าที่เคยถ่ายเก็บไว้
ก็แล้วแต่เอาง่ายๆเลยก็ได้
ถ่ายใหม่แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเมื่ออาเจถือกล้อง ถ่ายรูปถ่าย แล้วอยากจะเทศอะไรสักนิด10 นาที15 นาทีก่อนกลับนะครับ
ไม่ได้
ให้อีกก็ได้
ผมจะวาดครึ่งตัวนะครับ ขนาดเท่ามือจริง ตั้งกล้องนิดนึง ไม่ต้องใส่หน้ากากนะครับหลวงพ่อ หนึ่งสองสาม แป๊บนึงกัน ผมต้องตั้งให้มันเลยนะ
ถ่ายเผื่อไปเลือกก็ได้เนี่ยถ่ายหลายๆรูป
เปิดขาตั้งกล้อง เปิดแฟลชนะครับ หนึ่งสอง คอหลวงพ่อเอียงมาทางนี้นิดนึง หันหน้าทางนี้นิดนึง กลับมาหน่อยครับอีกนิดนึง เอียงหัวมาทางนี้ <laughs> กลับนิดนึง หลวงพ่อดูนิ้วผมนะเอียงมาทางนี้นิดนึงครับ มากไปครับ เอาพอครับพอ ตั้งก่อนเอาพอครับพอ นิดนึง โอเคแค่คิดนั่นแหละครับ โอเคดีแล้วนะครับนิ่งๆนะครับ หนึ่งสองสาม รบกวนหลวงพ่อลืมตาขึ้นหน่อยครับเบิกตานิดนึง หนึ่งสองสาม เดี๋ยวปิดแฟลชรูปนะครับ หนึ่งสองสาม แบบนะ ผมทำเต็มตัวนะ หนึ่งสองสาม ขอเปิดแฟลชอีกนิดนึงครับ หนึ่งสองสาม ขอรูปสุดท้ายครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับผม จะเทศอะไรสักนิดไหมครับแล้วแต่หลวงพ่อครับสะดวกไหม
ให้ของเจ๊ไม่ทำเลย
ถวายที่ถวายเลย
เจ๊ไม่ถวายสังฆทาน
อะไร เดี๋ยวให้พี่สาวถวายสังฆทานหน่อย ของผมกับพี่สาวนะครับ อ่ะเริ่มได้ เดี๋ยวรอก่อน อ่ะฝากถ่ายหน่อย ไปเป็นตากล้องหน่อยนะเดี๋ยวพี่จับของกัน มือนิ่งๆ สาธุ มียาแล้วก็อะไรต่อหลายๆอย่างครับผม
ก่อนนะลูกนะ
ครับต้องสวดนะที่อาทิตย์ก่อนนะ สวดเลย
ยะถาวาริวหะปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ พระเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภาวันตุเต
สา ธุ